ร่วมถวายปัจจัยสมทบทุนนะครับสมุดบัญชีเล่มไหนก็ได้นะครับมีอยู่4เล่มนะครับเล่มไหนว่างก็ลงได้ชื่อนามสกุลจังหวัด
มาไหว้พระธาตุพนมนะครับที่จังหวัดนครพนม
ยอดปัจจัยนะครับ ลงให้ครบเราจะได้อ่านประกาศดังๆว่าไพบูลย์บดินทร์นิมิตสวงสวรรค์ให้เหล่าบรรดาพระอินทร์ได้ชื่นชม
ก็เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นของจังหวัดนครพนมด้วย องค์พระธาตุใหญ่และก็สวยมากนะครับงดงามมากนะครับ
พระพรหมได้อนุโมทนาเหล่าบรรดาเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ใครที่มาที่นครพนมก็
รวมถึงพญาสัตนาคาทั้งเจ็ดตนนะครับได้ปกปักรักษา
ต้องแวะมานะครับเพราะถ้าไม่มาเนี่ยแสดงว่าไม่ถึงนครพนมเขาว่ากันนะ
ปกป้องคุ้มครองเจดีย์องค์พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ท่านใดก็ยินดีก็ชื่นชมก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับ
แต่ผมว่าที่นี่สวยนะฮะแล้วก็สงบด้วย สวยมากสวยมากอ่ะ สวยมากลองดูฮะดู
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
เมื่อกี้ผมไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้ว ก็เป็นพระธาตุประจำจังหวัดนครพนม แล้วก็คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยนะครับ ของทั้งคนไทยคนลาวคนเวียดนามก็นับถือกันหมดนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ออกมาจากพระธาตุเนี่ยประมาณ10 กิโลเนี่ยมันก็จะมาเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้าน ขนมจีนนัว นี่น้ำนัว ไม่ต้องกล้องไม่ต้องแพนตาม ก็มาลองกินขนมจีนที่นี่กันว่าคนแถวเนี้ยเขากินขนมจีนอะไรกันนะ อันนี้นี่คืออันดับแรกเลย น้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ย เส้นอันดับแรกเนี่ย ผมให้ดูเส้นก่อน เส้นที่นี่นี่เขาไม่ธรรมดานะครับ เหมือนกับเส้นเขาทำเองนะ แล้วเขาก็จะมีผัก มาให้เลย แล้วก็นี่ฮะ จานเบลเลอร์ผักอ่ะให้มา คนกินผักนี่ไอ้นี่ได้เลยอ่ะกินอ่ะ ไม่ต้องแดกอย่างอื่นแล้ว อ่ะผมลองแดกขนมจีนน้ำยาป่าของเขาก่อนปลานิลนะ เนื้อเยอะมากปลา ออกหวานๆเค็มๆนิดหน่อย แล้วก็มีผักบุ้งให้มีอะไร เรียกโหระพามาให้เลยนะฮะเขาก็ใส่จานมาให้เลย แล้วก็ถั่วงอกพร้อม อ่ะ อันดับต่อไปนี่เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะ signature คือ <laughs> มาต้องสั่ง ก็คือมีขนมจีนนะครับ น้ำกะปิ ผมไม่เคยกินเหมือนกันน้ำกะปิเป็นยังไงลองหน่อย อ่ะ มากล้องตามมาดู ขนมจีนน้ำกะปินะ กลิ่นแม่งใช้ได้เลย อ่ะแดกเลยครับ กะปิทั้งนั้น ล้วนๆอ่ะ น้ำกะปิจริงๆเอาออกเค็มๆเลย อันนี้จานหนึ่ง อันเนี้ย น้ำอีสานเลยครับ น้ำอีสานคนภาคกลางก็ต้องกินได้นี่คือน้ำปลาร้านะครับ ขนมจีนน้ำปลาร้านะครับ กลิ่นปลาร้า แต่ปลาร้าน่าจะเป็นปลาร้าที่แบบ ต้มมาแล้วอ่ะ ผมจะลองกินดูนี่ครั้งแรกเลย <laughs> แต่จริงๆผมกินปลาร้าอยู่แล้วตั้งแต่เด็กมาเนี่ยยายป้อนปลาร้าปลาร้าหล่นปลาร้าปลาสวายอะไรเงี้ยนั่นแหละผมเกิดและโต ผมเกิดที่กรุงเทพแต่ไปโตที่อ่างทองนะครับยายเป็นคนอ่างทองนะครับ ก็กินปลาร้าครับ เค็ม ก็ ไม่ถึงกับ เหม็นคาวหรือว่าอะไรอ่ะก็มีคาวๆนิดหน่อยคาวปลาและนี้เขาก็มี ของมาให้อีกแล้วก็คือเป็น ไข่ทรงเครื่อง ที่ผมเห็นเนี่ยเขาเอาไปนึ่ง แล้วเขาก็เอาเปลือกไข่เนี่ยออกแล้วก็เอาไข่ออกมาแล้วก็ไปผสมไปปรุงอะไรกันเรียบร้อยอ่ะแล้วก็เนี่ยมาเสิร์ฟเนี่ยร้อนๆอยู่เลย อ่ะเข้ามาดู ไข่ ทรงเครื่อง ออกแบบไวๆลวกๆปุ๊บเสร็จ เอาเปลือกออกนะครับ ก็ไข่ปกติเรากินขนมจีนอะไรมันก็มีไข่ต้มไหมอันนี้เป็นไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องนี่ก็ นี่เอาเปลือกออกให้หมด ลองดูแดกเลย เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อย balance อ่ะ balance อ่ะ เข้ากันว่ะเฮ้ย น้ำเป็ดแต่ผมว่ามันเค็มไปหน่อย ขนมจีนน้ำกะปิกับน้ำปลาร้า ไม่เคยได้กิน นี่ครั้งแรก พอกินแล้วก็ มันมีอาหารอีกหลายประเภทที่เรายังไม่รู้จักมันอ่ะ แต่คนทางพื้นบ้านทางชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็กินเป็น ไข่หก <laughs> อันนี้มันก็จะเค็มน้อยกว่าปลาร้าหน่อย รสชาติมันก็ออกกะปิกะปิอ่ะมันก็คือกะปิอ่ะแต่ว่าผมว่าอันนี้อร่อยนะ ไข่ทรงเครื่อง หยอดเหมือนหยอด ขนมครกเลยที่ผมเห็นให้กาหยอดเดี๋ยวแกะดูข้างใน นี่ เหมือนไข่ตุ๋นอ่ะ เหมือนไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นอ่ะแต่ว่ามีเปลือก <laughs> กัดน้ำยาป่าควบคู่ไปเลย แดกหมดไหมเนี่ยสั่งมาเยอะเอาไข่หกเอาเฮียเอาหกหก ผักเยอะไปแดกไม่หมดครับ ไม่ต้องถ่ายผักไม่ถ่ายคน เขาบอกว่ามานครพนมเนี่ยมันก็ต้องกินอาหารเวียดนาม แล้วก็ปลาน้ำโขง ของเวียดนามเมื่อเช้าก็แดกไปแล้วก็มีทั้ง อาหารเช้า ขนมปัง แซนด์วิช ไข่กระทะแล้วก็ที่สำคัญเลือดแปลงอันนั้นเป็นอาหารพื้นบ้านของคนเวียดนามเลย อันนี้ขนมจีนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเส้นเนี่ยเขาทำยังไงแต่ว่าเหนียว มันเหนียวกว่าเส้นขนมจีนทั่วไปอ่ะเหมือนไม่ใช่ขนมจีนแป้งหมักน่าจะเป็นขนมจีนแป้งสด แต่ว่าก็ไม่เคยกินคล้ายๆของยวนอ่ะมันจะลื่นๆอ่ะเดี๋ยวเราไปหาปลาแดกกันดีกว่า <laughs> มีอันหนึ่งที่เขาบอกว่าบักหำน้อย ใครรู้จักบักหำน้อยนะครับบักหำน้อยที่อยู่แถวแถวอีสานเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแดกบักหำน้อยกันไม่ใช่กระดอหมานะครับ บักหำน้อยจริงๆเดี๋ยวไปแดกกันครับ <laughs> บักหำน้อยนะครับอันนี้เขาเรียกบักหำน้อย อันนี้หำน้อย อันนี้ดิ
เรียกเร็ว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 
นี่ นี่เดี๋ยวนี้เพิ่งเทพ อันนี้หำใหญ่ อันนี้หำใหญ่
<laughs>
อันนี้นะครับคนอีสานเขาเรียกบักหำน้อยนะครับ มันก็คือข้าวแกลบกับอะไรนะ
กับข้าวกล้อง
กับข้าวกล้องเอามาหมักใส่ไหนะครับแล้วก็หัวเชื้อ
เล่าเล่าจ้า
อะไรหัวเชื้อเหล้า อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแดกให้ดูนี่เปิดมาแล้วเนี่ยพี่ก็ทำให้แล้ว
แล้วก็เติมน้ำจ้า
อันนี้มันก็คือ เดี๋ยวอันนี้มันคือเม็ดข้าวใช่ไหม
เม็ดข้าวละลายแล้วจ้าไม่แกบจ้า
นี่เม็ดแกบ
อ่า
กินอ๋อกินไหม ไม่เอา
<laughs>
กินนี้แบบใช้ได้เลยอ่ะเอ้าวิธีกินก็คือใส่น้ำก็ได้ ใส่เบียร์ก็ได้
เบียร์ก็ได้
ใส่อะไรอีกใส่เหล้า
สไปซ์ก็ได้
สไปซ์ก็ได้มะพร้าวน้ำมะพร้าวก็ได้
ขายน้ำมะพร้าวก็ได้
คือใส่น้ำอะไรก็แดกได้หมดเพราะว่ามันมีหัวเชื้อนะโอ้โหดูน้ำนะเป็นวุ้นเลยเนี่ย
เออสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ ดู พอแล้วพอแล้ว แล้วก็คือดูดเลย
จ้า
หลอดนี่เป็นอะไรฮะ
หลอดนี้มันเป็นไม้จ้ะไม้
ไม้
ค่ะไม้เป็นไม้นะ
ผมจะแดกบักหำน้อยดูบักหำใหญ่มานี่
อืม มาหามใหญ่มาดีหน่อยหามใหญ่หน่อยดีหน่อย
บักหำใหญ่ หำใหญ่ กินนะ
ดูดิดูดิดูดิ
เอาเลย เอาเลย แดกครับ โอ้ย เอ๊ะ
แรงไหม
โอ้จี๊ดอ่ะ
มันแรงมันตีนมันแรง
โอ้โหอันนี้ใช่เขาเรียกอุป่ะ
ค่ะอุ
อุแล้วทำไมเขาถึงเรียกบักหำน้อย
เพราะว่าบักหำน้อยมันทำบักหำใหญ่ไม่ได้ทำ
บักหำน้อยคือเด็กทำ เหรอ
เจ้าของเหล้าคือบักหำน้อย
อ๋อ
ไอ้บักหำ แต่แกแก่แล้ว
โอเคแล้วแกชื่อบักหำน้อย
จ้า
แล้วแกเป็นคนคิดริเริ่มทำเหรอ
จ้า
อ๋อ
มาจากเรนูแล้วค่ะเนี่ย
เรนูนคร
ค่ะเรนูนครจ้ะ
จังหวัดอะไร
จังหวัดนครพนมจ้ะ
นครพนมเหมือนกันแต่ที่เราอยู่เนี่ยอำเภอนครพนมนะฮะ
ค่ะอำเภอธาตุ อำเภอธาตุ
อำเภอท่าพนม
จ้ะ
รสชาติสุดตีนฮะ
เดี๋ยวเติมให้อีกก็ได้เนี่ยเติมอีกก็ได้เนี่ยเติมอีก
เฮ้ยเหี้ย เหมือนผมเพิ่งกินครั้งแรกอ่ะ
มันแรงนะถ้าอย่างนี้นะถ้าก็ทำได้อย่างนี้แรงแล้วเนี่ย
แรงสิผมไม่เคยกินอ่ะ
แรง
โอ้โห ที่นี่ยังเป็นแหล่งมันแก้วด้วยนะครับมันแก้วที่เอามาจากไหนนะพี่มันแก้ว
มาจากบ้านน้ำกลับจ้ะ
บ้านน้ำกันนะครับก็มาขายที่นี่ อ่ะ
บ้านน้ำกลับอำเภอท่าพนมราคาเรียบร้อยค่ะ
อากาศแล้วแบบ
นะ
เมาแล้วครับเริ่มเมาแล้วครับบักหำน้อย
<laughs> แรงดีเราอะที่จ้าเลย
กูไม่อยากทำรายการนี้แล้วกูไม่อยากทำแล้ว <laughs> กูแดกอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องกินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดก็ไปเข้าตู้เย็นได้
เข้าตู้เย็นได้อีก
ได้หลายวันจ้า เอาเทให้มันหมดไปเลยแล้วถ้ายังไงก็เอาเข้าตู้เย็นไว้กินได้หลายวัน
พี่ หน้าผมแดงแล้วเนี่ย โอ้โหแรงมากครับแรงแรงจริง โอ้โห อันนี้เขาต้องหมักกี่วัน
โอ้เป็นเดือนนะคะ
อ๋อเหรอกว่าจะได้เหรอ
ค่ะนานก็นาน2-3 เดือน4 เดือน แต่ว่าถ้าข้าวมันละลายแล้วคือข้าวเป็นเพราะว่าข้าวจะเป็นเม็ดๆอยู่แล้วมันก็เหลือแต่แกบกับหัวเชื้อเหล้า
นี่มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับที่เขาเอามาทำเนี่ยไม่น่าเชื่อ ผมแดกแล้วผมเมาอ่ะกินแค่เนี้ยแป๊บเดียวอ่ะ นี่เท่าไหร่ฮะ
100จ้า
100 บาทมีหำเอ้ยหำใหญ่หำใหญ่อะไร
หำใหญ่ 150 หำกลาง120
150 ใหญ่สุด 120หำเล็ก100 บาท แล้วอย่างผมเนี่ยเขาเรียกหำอะไรทายดิ
double
double ใหญ่ big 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 จ่ายตังค์ก่อนพี่
จ้า
100 บาทนะครับที่ผมแดกเข้าไป บักหำน้อย เฮ้ยพี่แล้วผมไม่เก็บไงอ่ะ
โอ้ ไปแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไปเลยถ้าไม่กินน่ะเอาเข้าตู้เย็นไปเลยงั้นก็ใครจะกินก็แจกให้เขากินแล้วกัน
เดี๋ยวไปแจกเขาดีกว่า
จ้าเอาใส่ถุงไปแจกเขากินดีกว่าเดี๋ยวว่าถ้าเนี่ยมันแรงนะมันเป็นแล้วเนี่ยจ้าถ้ามันไม่เป็นน่ะบางทีก็เขาก็ขายให้แขกไง
ผมพก อ๋อมันมีหลายเกรดด้วย เอา ก็ลุ้นเอา
ไม่เราจะบอกแขก
ว่าอันไหนเป็นไม่เป็น
ว่าไหนเป็นไม่เป็นอันนี้เขามาส่งก่อนนะต้องเป็นก่อน
แล้ว ถ้าไม่เป็นอ่ะ
ถ้าไม่เป็นมันจะไม่แรง
ก็ยังกินไม่ได้ก็ต้องรอ
จ้าต้องรอ
สุดยอด